ดีมาก
ครับผม
ฮัลโหลแม่ส้มหรือเปล่าคะ หนูแอ้นะคะ พอดีหนูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยค่ะ เหมือนที่บ้านมีอะไรสักอย่างหนึ่งคอยเดินไปเดินมาเวลาอาบน้ำก็เหมือนมีใครมอง อยู่ตลอดเวลาเลยอะค่ะ ตกกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ เหมือนมีใครอยู่ข้างๆตลอดอะค่ะควรทำไงดีคะแม่ส้ม ค่ะ ได้ค่ะ
แอร์ แอร์อยู่ไหมลูก แอร์ แอร์ แอร์อยู่ป้าเอาแม่มาแล้ว
ค่ะคุณแม่ คุณแม่มาแล้วเหรอคะ
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะ
หนูกลัวมากเลยค่ะ
แม่มาแล้วมาแล้ว
มันมาหลอกหนูทุกวันเลย
เป็นยังไงบ้างลูกไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะ
มันมาหลอกทุกวันเลยค่ะคุณแม่เดินไปเดินมาหนูนอนไม่ค่อยหลับเลย
เป็นอย่างนี้บ่อยไหมลูก
เป็นทั้งคืนเลยค่ะเป็นทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องกลัวนะลูกนะเดี๋ยวแม่จัดการให้แม่มาแล้วแม่มาแล้ว มีอะไรจะดูแลให้ไม่ต้องกลัวแม่มาแล้วไม่ต้องกลัวนะลูกนะ วิญญาณตนนี้มันแรงมากนะลูก แม่สู้มันไม่ไหวแต่เดี๋ยวแม่จะเรียกคนมาปราบให้
ใครอะแม่
มิสเตอร์ดีX เดี๋ยวแม่จะต้องส่งกระแสจิตไปทางแท็บเล็ตนะ มิสเตอร์ดีX มิสเตอร์ดีX มิสเตอร์ดี มิสเตอร์ดีXมิสเตอร์ดีX มิสเตอร์ดีX เดี๋ยวเขาจะมาแล้วลูกรออีกแป๊บนะคะ โอเคเดี๋ยวเขาจะต้องมาช่วยลูกแน่ๆต้องกลัวนะคะ
กลิ่นอะไรเนี่ย มันแรงอย่างเงี้ย เมื่อสักครู่นี้มีคนมาเรียกผมมิสเตอร์ดีX มา ผมว่าต้องมีเรื่องอะไรในบ้านหลังนี้แน่เลย รู้สึกว่าคนที่เรียกผมเนี่ย จะเป็นแม่หมอส้ม เป็นสมาชิกของผมเองเนี่ย แต่มันเหม็นมากนะเหม็นมากเหมือนเป็นร้อยปีอ่ะมันต้องเป็นร้อยปีขึ้นอ่ะผีต้นเนี้ย แล้วแม่หมอส้มอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนั่งอยู่นี่เอง สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ใส่แว่นผิดป่ะ
อ๋อมันเป็นมุกน้องจริงแล้วมันเป็นอย่างนี้ รอน้องทักก็จะเป็นหล่อมิสเตอร์ดีX นี่แหละ เป็นมิสเตอร์ดี
ปราบผีให้ได้ก่อน
ได้
หนูจะสมัครสมาชิก
นี่ไงถ้าผมปราบผีได้น้องแอ้บอกว่าจะสมัครสมาชิกต่อแฟรนไชส์นี่มันข้อแลกเปลี่ยนที่น่าสนใจมากครับ ผมได้สมาชิกเพิ่มอีกคนนึงนะน้องคนนี้ไม่ธรรมดาจังหวัดนนท์รู้จักดี ในนาม แอ้ ท่าน้ำนนท์ถ้าบอกแอ้ท่าน้ำนนท์นี่รู้จักกันหมดเดี๋ยวเข้าเรื่องผีก่อน ผีอะไรเสียงยังไงได้ยินอะไร
มีอะไรไหมลูก
ตอนเข้าครัวได้ยินเสียงอะไรไหม
ก็ได้ยินอยู่นะพี่
เสียง มันเสียงครกเนี่ย เสียงครก
ได้ยินบ่อยไหมลูก
ทุกวันเลย
เสียงมันเสียงครกก็เสียงทำกับข้าวเสียงมีด มันต้องเป็นอะไรแบบนี้ อยู่ในครัว ผมได้ยินกลิ่นไอปีศาจ และในการจับวิญญาณผมก็บอกว่าเนี่ยเป็นเขตที่ในครัว มีแน่นอนนะอยู่ที่ศรีสะเกษผีผมไม่รู้ว่าผี ผู้หญิงหรือผู้ชายนะแต่ผมว่ามันอยู่ในครัวเนี่ย สุดยอดประตูแทบพัง หาเรื่องจริง แต่ผมทุก แน่นอนอยู่ในครัวแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรในครัวนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีสายตูดโอ้ยตายตายผมมาเคลียร์ปัญหาอย่าผมเคลียร์ให้เคลียร์ปัญหาให้ไงโอ้ยจะผมบีบเล่นๆก็ได้การแสดงโอ้ไม่คิดการแสดงมันผีจริงเนี่ยโอ้ยพอเธอพอโอ้ยโอ้ยโอ้ยพอเธอโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ อุ้ยแม่คุณเอาแรงมาจากไหน เล่นบีบโอ้เอามาอยู่นี่อีกมาเคลียร์กันได้คนกับมันคนกับผีมันนะอย่านั่นเลยอย่าเล่นตัวมาลงมาลงมา มาลง มานะเดินลงมานะอย่าหายตัวนะอย่าตกใจ โอ้ยจะทำให้ตกใจอยู่เลยวันนี้มาเคลียร์กันก่อนมีอะไรก็มาเคลียร์กัน มีเรื่องอะไรเนี่ยนี่เนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยน้องแอ้เนี่ยไม่ต้องกลัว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 เคลียร์กันแล้วเคลียร์กันแล้วทำใจนิ่งๆนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมิสเตอร์ดีเคลียร์ให้ นั่งนี้เนี่ย นั่งนี้นั่งนี้ลูกนั่งนี้ นั่งนี้ เดี๋ยวจะบีบแรงมากเลย โอ้ยกว่าจะเคลียร์กันได้ เดี๋ยวผมจะ นี่ไงไม่ต้องมีอภินิหารหรอก ชื่อวินหงเนี่ยถามตรงๆเลยนะตรงๆเลย มาหลอกพี่แอเขาทำไม เขาทำอะไรให้ เขาอะไรมา
อะไร
หรือเราไปเอาอะไรเขามาหรือเปล่า
เขาไปเอาอะไรมา
ไม่รู้
เคยไปเที่ยวเกาะเกร็ดไหม
เคยค่ะ
เราไปซื้ออะไรที่เกาะเกร็ดมา
ซื้อครกค่ะ
หรือว่า วิญญาณเราอยู่ที่
ก็กูอยู่ในครก
ว่าแล้ว นี่ไง ว่าแล้ว ได้ยินเสียงป๊อกป๊อกป๊อกมีเต้นอาราบิกไปด้วยว่าแล้วต้องอยู่ในครกแน่นอนแล้วครกอันไหนวะมีตั้งหลายครก โอ้ยครกอันไหนเนี่ย ครกใช่ครกไม้หรือเปล่า ไม่เป็นครกไม้นะใช่ไหมเป็นไม้หรือเปล่า ครกไม้นะ
เป็นครกดิน ผสมกัน
ครกที่มีไม้โอ้ยรู้ไหม
สากเป็นไม้โคกเป็นดิน
ผมว่าต้องอายุไม่ต่ำกว่า100 ปีที่เอามา
เรา
ถึงคงหวงใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจนะ ห่วงเขามากใช่ ไม่ได้ตั้งใจ
สาเหตุนี้เองนี่ไหนเนี่ย มาหลอกมาหลอนเนี่ยคือเอาครกเข้ามา
เราจะทำยังไงดี
ผมมีวิธี เดี๋ยวต้องไปเอาครกมาก่อน เดี๋ยว มาสิ มาวางตรงนี้เลย นี่จะหยุดพอเถอะแหมจะไปหลอกเขาอีกเขาเอาครกมาเคลียร์ เขาครกมาเคลียร์ให้ โอ้ยแม่คุณจะขยับตัว
ยาน้องเขาไปสบาย
รู้งานจริงๆเลยแม่หมอไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อันนี้คือ
น้องเขาจะได้ไปสบาย
อยู่ในนี้ใช่ไหม อยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่
ผมมีวิธีนอกจากจะใช้ผ้าพันวิญญาณแล้วเนี่ย ต้องเขาเรียกว่าตีครกสะเดาะเคราะห์เกิดวันอะไรเราอะ
วันพุธ
นึกว่าวันอะไรก็ได้เกิดวันพุธใช่ไหมวันพุธต้องเคาะ3 ครั้ง เมื่อกี้ไปเกาะเกร็ดมาเห็นเขาเคาะปกปกปก
ไม่ใช่เจ็บ
ฮะ3ละกันการแสดงคิดอะไรมาก3 ครั้ง เคาะแล้วนะ
บอกคุณให้ชนะไปแล้วกัน
เอาละ อันนี้ อุ้มเสร็จแล้ว ถือไว้ด้วยเลยนะ
โผล่มาตรงนี้
ถือไว้นะถือไว้ถือไว้สิ ถือไว้นะเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะไปด้วยกันตรงนี้เดี๋ยวอย่าตีหัวไม่จะดีนะเดี๋ยวพี่ฉันกลับบ้านไม่ถูก ไปลุก ครับผมก็สนุกสนานกันไปครับกับวันนี้กับรายการรักเที่ยวทั่วไทยและช่วงมิสเตอร์ดีนเอ็กซ์วันนี้ก็คือโอ้สนุกสนานมาก วันนี้พี่มิสเตอร์ดีนก็ มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะฮะผลิตภัณฑ์ซันนูมี่นะฮะผลิตภัณฑ์ซันนูมี่เนี่ยสำหรับสุภาพสตรีนะฮะเรียกว่าคืนความสาวมาอีกครั้งส่วนน้องเหมยเนี่ยไม่น่าจะคืนได้แล้วนะน่าจะสวยอยู่แล้วมอบผลิตภัณฑ์ซันนูมี่เลย นะโอ้โหเนี่ยแต่ว่าอินจับนะนอกจากมาซาดูมี่แล้วทางรายการพิเศษพิเศษนะครับวันนี้ถ้าซื้อครบ4กล่องนะฮะแถม1กล่องพร้อมครก1อันวันนี้ <laughs> ก็โอ้โหพิเศษมากเลยเลียนแบบรายการพี่ตั้มนะฮะท่านผู้ชมนะฮะดูนะฮะ นี่นะมีแถมซาดูมี่แถมครกด้วย สุดยอดมากครับรายการนี้เอสุดๆนะฮะ ไปใช้นะน้องเหมยนะซาดูมี่นะโอ้โหอินยักหน้าซะเสียวเลยนะฮะ750 บาทนะครับโปรโมชั่นตอนนี้4กล่องแถม1กล่องครับฝากไปด้วยครับกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซานดูมี่ครับพวกเรา มิสเตอร์ดีX ขอกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์กับผม น่ากลัว bye bye หน่อยนะไปท่านผู้ชม bye bye หน่อยอ่ะ bye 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 ส่งจูบด้วย